สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Punkrubphom วันนี้เราจะมาเปิดการ์ดเกมกันอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นการ์ดโปเกมอนเนาะรุ่นฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีนะครับผม ซึ่งบล็อกนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างจะพิเศษ เพราะว่าเป็นการฉลองนะครับผม ซึ่งเมื่อเราซื้อหนึ่งบล็อกเนี่ย ตอนนี้เนี่ยก็จะได้การ์ด promo แถมมาด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างหายากและกว่าทางเพจจะได้มาเนี่ยก็ค่อนข้างใช้เวลาเนาะ เดี๋ยวเรามาร่วมลุ้นไปด้วยกันครับว่าเราจะได้อะไร ซึ่งในกล่องนี้นะครับผมตัวที่เขาตามหากันเนี่ยก็จะเป็นมิวทองนะครับผม ซึ่งก็จะมาดูว่าวันนี้เราจะมีมิวทองให้เพื่อนๆได้ดูกันไหมครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะครับ มาดูกันก่อน ซึ่งกล่องเนี้ยค่อนข้างจะพิเศษครับ เพราะถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยรู้เนาะ มันจะเป็นขายในเมืองไทยเท่านั้นนะ เพราะเป็นการ์ดโปเกมอนภาษาไทย ซึ่งจะเป็น Made in Japan ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดกันเลยครับ นี่ตั้งแบบร้านขายเลย ก็จะเปิดได้สองฝั่งนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะดันได้ด้วย นี่ นี่นะครับ เราหยิบออกมาเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นมิวทองกันก่อนเนาะ ว่าเราจะมีมิวทองไหมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า สิบ ทั้งหมดนี้มีสิบหกนะครับผม งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มซองแรกกันเลยนะครับ อันนี้ขออนุญาตอ่าใช้กรรไกรตัดเนาะซองแรกครับ อ๋อด้วยความพิเศษจะบอกว่าเออหนึ่งซองนะครับ ก็จะมีทั้งหมดห้าใบเนาะ ซึ่งทุกใบเนี่ยจะเป็นฟอยล์หมดเลย เริ่มจากอ่า Energy ไฟนะครับ คอสมอนนะครับ คอสม็อกนะครับ พาวเกีย และใบสุดท้ายเป็นไคโอกานะครับผม ซึ่งถ้าเพื่อนๆเห็นอาจจะเป็นแบบการ์ดพิเศษด้วย เพราะจะมีความวิบวับนะครับ กว่าการ์ดปกตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิบวับธรรมดา แต่นี้จะเป็นแบบมีตารางอยู่ข้างในนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ ซองที่สองเลยเปิดมาด้วย Energy น้ำนะครับ เซคอม งานวิจัยศาสตราจารย์นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นการ์ดที่คนก็หากันในบล็อกนี้นะครับ แต่ว่าจะเป็นแบบ Full Art นะครับ ถัดไปเป็น Yveltal และใบสุดท้ายครับ เป็นปิกาจูโตขึ้น V นะครับผม ก็ลืมบอกไปว่าในบล็อกนี้เนี่ย คนที่ชื่นชอบปิกาจูเนี่ย น่าจะมีความสุขกับการเปิดบล็อกนี้นะครับ เพราะว่าปิกาจูเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยในบล็อกนี้นะครับ และถัดไปครับเป็นซองที่ซองที่สามเนาะ เริ่มจาก Energy นะครับ อันนี้เป็น Energy เหล็ก งานวิจัยของศาสตราจารย์ เซคอม ไคโอกา และใบสุดท้ายเป็น Yveltal นะครับผม ซองถัดไป Energy มืดนะครับ คอสมูน โฮโอครับ เซเนียสและใบสุดท้ายเป็น การ์ดอน เห็นว่าทุกใบเป็นฟอยล์นะครับผม ซองถัดไป เมื่อกี้มี V ออกไปหนึ่งตัวเนาะบวกปิกาจู พลังงานพื้นฐานเป็นไฟฟ้านะครับ อ้าวมิวมาแล้วครับ แต่อันนี้เป็นมิวธรรมดาเนาะ ค่อนข้างค่อนข้างสวยนะครับ ถัดไปเป็นเซเนียส โฮโอ และเดียวก้าครับผม ต่อกันเลย ที่เพื่อนๆเห็นว่าการ์ดมันค่อนข้างซ้ำเพราะว่า ในรุ่นนี้มันจะไม่ได้มีการ์ดเยอะมากนะครับ Energy พืช เดียวก้า โซกาเรโอ คอสม็อก ใบสุดท้ายเป็น ลูเกีย จะเห็นว่าลืมบอกอย่างหนึ่งว่าอันนี้ครับก็จะมีโลโก้ฉลองครบ ยี่สิบห้า ปีเนาะในในทุกๆใบนะครับ ถัดไป ซองต่อไปนะครับอ่า Energy น้ำ คอสโมน การ์ดอน คอสม็อก และ ลูนาอาร่านะครับผม จะเห็นว่านี่ก็เป็นวิบวับเหมือนกันนะครับ ไปกันต่อเลยครับ อันนี้เป็น Energy นะครับ ถ้าต่อสู้ อันนี้เป็นพิกาชูโอ้วันนี้สวยมากครับ อันนี้ก็เป็นแบบการเรโทรนะครับ เป็นการ์ดที่เคยออกมาก่อนแต่ทำเป็นเต็มรูปนะครับ พิกาชู ถัดไปเป็นลูนา ลูนาอาร่านะครับ ถัดไปเป็นเลชิลัม และใบสุดท้ายเป็นงานวิจัยของศาสตราจารย์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระดับ เอส อาร์ นะครับ อย่างที่เมื่อกี้ได้เกริ่นไปนะครับ ใบนี้สวยมากทีเดียว มาลุ้นกันต่อเลยครับ ว่ามิว ทองจะมีไหมวันนี้นะครับ เริ่มจาก จี้เหล็กนะครับ เลชิลัม โซกาเลโอ ลูเกีย และและ ปิกาจูโต้คลื่น วี แม็กซ์ นะครับ ค่อนข้างสวยมากทีเดียวนะครับ สองถัดไป จี้ไฟนะครับ พอเกีย ไคโอก้านะครับ เซคอม และคอสมอกนะครับ นี่ก็จะเป็นบุ๊บบ๊อบเหมือนกันเนาะ เลยครึ่งทางมาแล้วครับ ลุ้นว่าวันนี้จะได้กับเขาบ้างไหมเนาะ ครับ จี้มืดนะครับ ปิกาจู ลูนาอาร่าครับ ไคโอก้า ไปสุดท้ายเป็น ซามาเซนต้าวีนะครับผม วันนี้ก็ค่อนข้างจะสวยทีเดียวนะครับความวูบวับของการนะครับ ถัดไปครับ Energy ไฟฟ้านะครับ คอสโมม เซเนียส อีเวลทอนะครับ และใบสุดท้ายเป็นพิกาจูวี วันนี้พิกาจูก็มากันค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าอีกสี่ซอง จะมีอะไรบ้างนะครับผม สี่ซองสุดท้าย Energy มืดนะครับ แล้วเราได้พิกาจู Reunion นะครับผมเป็น V Union นะครับ ก็คือเป็นปิกาจูที่สามารถเอามาต่อกันได้นะครับ เดี๋ยวต่อให้เพื่อนๆดูก่อน นี่นะครับ อ่าถือว่าค่อนข้างสวยแล้วนะครับใบนี้นี่ สวยงามนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันเลย สามซองสุดท้ายครับดูว่าเราจะมีโชค กับมิวหรือเปล่านะครับ เริ่มจาก Energy พืชนะครับ พอเกีย มิวเป็นธรรมดาก่อนนะครับ ตามด้วยเซครอม และใบสุดท้ายเป็นงานวิจัยของศาสตราจารย์นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้น อีกสองใบครับ อีกสองซอง ครับ ไม่ออก โอเค จี้เหล็กครับ งานวิจัยของศาสตราจารย์ มิว และปิกาจูวีนะครับ และใบสุดท้ายคือลูเกียนะครับก็จะเห็นว่ามีความเป็นแบบบุบวับนะครับ ซองสุดท้าย ของบล็อกนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปลุ้นการ์ด promo กันนะครับยี่สิบห้าปีนะครับ ปุ๊บดูว่าเราจะเหลืออะไรให้ลุ้นบ้างนะครับ จี้น้ำ อีเวลทอ คอสโมน โฮโอและใบสุดท้ายเป็น เซเนียสโอเค วันนี้ก็ที่ประทับใจน่าจะเป็นตัวของ V Union เนาะค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวขอเก็บก่อน ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปเปิดการ์ดนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Punkrubphom ด้วยนะครับ และได้ติดตามการเปิดการ์ดใหม่ๆนะครับจะพยายามลง ให้ทุกอาทิตย์นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นสี่ซองนะครับการ์ดโปรโมชั่นนะครับในหนึ่งซองเนี่ยก็จะมีหนึ่งใบนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะเขียนว่ามีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดใบดูว่าวันนี้เราจะได้อะไรกันบ้างนะครับ มา ดูกันครับ ใบแรกครับ หัวเงินเงินอย่างนี้หัวเงินเงินอย่างนี้ เซครอมโอ้ยใบนี้สวยมากครับ โอ้ใบนี้สวยเลยเซครอมฉลองครบยี่ห้อเป็น full art นะครับ โอ้ใบนี้สวยเลยนะครับ อืม เปิดได้ดีครับ ใบนี้สวยมากครับ ขอไว้นี้ก่อน ถัดไปครับ ซองที่สองแล้ว ลุ้นกันจะได้อะไรอีกอีกครับ เป็นขอบทองครับมาลุ้นกันว่าจะได้ น่าจะเป็นการ์ดเทรนเนอร์นะครับแก๊งร็อกเก็ตมาแล้ว ถือว่าสวยนะครับแต่ว่าไม่อาจจะไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่นะครับ ถัดไปครับ ซองที่สาม ดูซิว่าจะได้อะไร น่าตื่นเต้นอีกไหมครับ ซองที่สาม เป็นการ์ด สไน อี เอ็กซ์ นะครับ เป็นธาตุไฟเนาะ ใบนี้ก็ค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับ โอเค มาลุ้นซองสุดท้ายของวันนี้นะครับ ดูสิว่าเราจะได้อะไรสวยๆอีกไหม ตื่นเต้นนะครับเนี่ย เป็นพื้นฐาน เป็นเรชิลัม อื้อหือ ใบนี้สวยมากเลยครับ เรชิลัม โอ้ใบนี้สวยเลยครับ ถือว่ามีทั้งเรชิลัมและเซครอมมาด้วยกันเลยนะครับ กล่องนี้ โอ้มาดีตรงการ์ด promo แถมนะครับ วันนี้ก็หมดกันไปแล้วนะครับ ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามจนจบคลิปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางเพจ Punkrubphom ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ